Skin ใหม่ของลิปโป้ใน HOK ล่าสุดที่หมายถึงมาหลอกบ้านเรา อย่าไปตกใจคือมาหลอกใน HOK มันชื่อว่าลิปโป้เป็น skin ที่ออกมาไม่เกรงใจ skin ลิงระดับสูงล่าสุดที่ออกมาเลยคือถ้าพี่จะตีลังกาขนาดนี้ สลับป้าย skin กันก็ได้ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Goldentermgame บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม RoV ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Goldentermgame ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ skin นี้เป็น skin เซตเดียวกันกับลูกปลาหมึกหน้าหล่อเป็นเซตแห่งชายแท้ เพราะว่ายังไม่เห็นใครที่เป็นผู้หญิง ได้ skin แนวนี้และคิดว่าน่าจะสงวนสิทธิ์ให้กับหนุ่มๆไปเลย โดย skin นี้ก็เป็น skin ที่อยู่ในลูกแก้วชมพู นี่ก็จะเป็น skin แรกในปี 2026 ที่ใช้ลูกแก้วชมพูที่เปิดตัวมาแบบว่า อย่างที่พูดไม่เกรงใจลิงที่มาก่อนหน้าเลย คือเขาแซวกันชิบหายเลยว่าสลับป้าย skin บ่อ้าย คือลิงควรไปลูกแก้วแล้วให้ลิปโป้ไปสุ่ม แซวแรงพอสมควรแต่ก็แอบคิดว่าจริงอยู่นะ มันโคตรเวอร์ คือความจริงเซตนี้มันก็ขี้โกงอยู่แล้วนะ คือด้วยความที่มันออกแนวไฟๆอะไรพวกนี้คือมันสวย มันทำให้ skin นั้นดูเยอะแล้วยิ่งมาหลอกเนี่ยเป็นตัวที่โดดมากลางวงแบบวงใหญ่ๆ มันยิ่งความคิดสร้างสรรค์ได้เยอะ แล้วคือตอนกระโดดนี่คือมีหลายท่า มีท่าหมุนควงกับท่าเปล่งแสง ไหนจะตอนปาดเนี่ยคือก็มีหลายท่วงท่า แม่งทำมาไม่เกรงใจลิงเลยเว้ย มีแยกกันระหว่างปาดปกติกับปาดมี stack ถ้าเป็น stack ก็จะมีเล็บข่วน เอาซะหน้าแหกเลย ส่วนท่าสองก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตัวอะไรสักอย่าง เสือเหรอ หรือมังกร แต่คือโล่สวยมาก มีเอฟเฟกต์ตอนใช้ใส่คนด้วย ส่วนไฮไลท์เลยก็จะเป็น ulti ที่จะมี2ท่า ท่าแรกเป็นท่ากระโดดหมุน แล้วก็จะมีตัวอะไรสักอย่างเข้ามาตรงกลาง ท่าเท่ไม่พอยังจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้งับเราด้วย ส่วนอีกท่าหนึ่งจะไม่หมุน 360 องศา แต่จะเป็นการแอ๊กกลางอากาศแล้วก็ทุ่มลงมา โดยที่เอฟเฟกต์ของวงก็จะเปลี่ยนไปด้วย โดยเจ้าตัวด้านล่างเนี่ยก็เหมือนจะติดกระจกแล้วก็พยายามจะพุ่งมา กระจกแตก แล้วตรงขอบ ulti ก็เหมือนจะเปลี่ยนด้วยเป็นแง่งอะไรสักอย่างเหมือนเป็นกรงเล็บเนาะ คือเห็นรายละเอียดแล้วก็เข้าใจแหละว่าทำไมคนถึงบอกว่าเปลี่ยนป้ายกับลิงเถอะ ถ้าระหว่างเดินก็จะประมาณนี้ ตกลงพี่แกขี่ตัวอะไร ยังดูไม่ออก ถ้ายืนนิ่งๆที่จะได้เห็นตัวอะไรบางอย่าง ซึ่งน่าจะเป็นตัวที่อยู่ใน ulti ไหม มันเป็นหมาหรือเสือดูไม่ค่อยจะออก ส่วนท่า warp ก็จะมี2แบบเนาะ ต่างกันตรงไหนต่างกันที่ด้านขวาเป็นปาดโดนนะอาวุธมันก็จะเรืองแสง แล้วก็ปีกเปลี่ยนสี และนี่ก็เป็นท่าตุยที่โดนตัวอะไรสักอย่างงาบไปอย่างรวดเร็วมองไม่ทัน และนี่ก็เป็น skin ใหม่ของทาง HOK ที่อยู่ในลูกแก้วชมพู แล้วก็เป็นลูกแก้วชมพูแรกในปี 2026 เป็น skin ที่เปิดตัวมาไม่เกรงใจลิงที่เปิดมาก่อนหน้า และเป็น skin ที่เหมือนจะทำมาตรฐานไว้สูงอีกแล้ว ยิ่งมาตรฐานสูงการจะทำให้มันเท่ากันหรือว่าดีกว่าเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบาก แล้วมาถึงคำถามยอดฮิต ROV มีสิทธิ์ไหมงับ ไม่รู้สินะ คือมันอยากจะเอาเข้าก็เอาเข้าแหละ เดาใจมันไม่ค่อยจะออก แต่สิ่งที่กลัวคือมันคงไม่เล่นแร่แปรธาตุไปใส่ให้ลิปโป้ใช่ไหม คือ skin ของต้นฉบับมาหลอกก็เคยโดนเล่นแร่ไปใส่ให้ลิปโป้มาแล้ว แต่ปิกาปิกาปีเขาเด่นหลาขนาดนี้นะต้องใส่ให้มาหลอกอยู่แล้ว ก็ไม่รู้สินะไคเซอร์ยังลำดอก skin หมาเฉายังมาเสียหมาให้สีภัย อะไรก็เกิดขึ้นได้แหละถ้ามันอยากจะทำ แต่เอาตรงๆนะคือถ้าปีกมันจะชัดขนาดนี้มันยังจะดันทุลังไปใส่ให้ลิปโป้บ้านเรา ก็กูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแหละ นอกจากทำไปเพื่ออะไร ถ้าทำงั้นจริงก็เสียของอ่ะ ฉันเตรียมล้อแทนหมาเฉาสีไพเลยอยากให้หมาเฉาโดนเลิกล้อใช่ไหม ทำดิ ฉันว่านะเวลาปัจจุบันเนี่ยผู้เล่น RV ควรไปนั่งกังวลรอเรื่องอันฟอนมูคราที่จะเข้ามากกว่า ว่ามันจะรอดไหม อันฟอนมูคาเป็นตัววัดเลยว่า RV จะรอดหรือร่วงในการดึง skin ถ้าสามารถดึงมาได้แบบสวยตรงตามต้นฉบับ ก็อาจจะเป็นรากฐานให้ skin HOK ในอนาคตที่จะดึงมา หรือไม่ก็เป็นรากฐาน skin ที่ในอนาคต RV จะทำเอง แต่ถ้าทำออกมาแล้วร่วงบ่นแล้วไงคนไทยก็ซื้ออยู่ดีแหละ ตรงแล้วแหละ เพราะถึงเอาของไม่มีคุณภาพมาเอฟเฟกต์ไม่ครบคนไทยก็ซื้ออยู่ดี ทำสวยก็ได้ตังค์ไม่สวยก็ได้ตังค์อยู่ดี ชีวิตดีดี แต่ฉันขอยกให้เป็นนายปาดแห่งปีนะ คือมาปาดลิงซะแบบไม่เหลือเค้าโครง และความจริงมันมี collab ที่อยากจะพูดด้วยแต่ พอเห็นอันนี้แล้ว กูเลี้ยวดีกว่า <laughs> ตอนแรกก็จะทำเกี่ยวกับ collab ใหม่แหละ เพราะว่ามันมีสิทธิพิเศษอะไรเกี่ยวกับสายฟรี เป็นมิตรต่อผู้เล่นสายฟรีมาก แต่พอเห็นพี่แก โอเคฉันเลี้ยวก็ได้ เดี๋ยว collab ทำเป็นคลิปแยกแล้วกัน เพราะว่ามันต้องอธิบายอะไรหลายๆอย่าง แต่เป็นว่ามา4ตัวแล้วก็ฟรี2ตัวแล้วกันเนาะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ main ใช้เป็นตัวฟรี ส่วนถ้ามีคนถามว่า Global มีสิทธิ์ไหมครับ ก่อนจะถามเรื่อง skin มันเอาตัวมาก่อนเถอะนะ ฮีโร่ที่ยังไม่เข้า Global มันเยอะเป็นตับ ไม่รู้จะรีรออะไร ขาย skin อย่างเดียวแล้วก็ขายไม่ครบด้วย ราชาเล่นลับพระเอกไม่เข้า เหลือจะเชื่อ ก่อนถามหา skin ก็เอาตัวละครก่อน <laughs> เดี๋ยวทิ้งวิดีโอความสวยงามของเอฟเฟกต์ skin ไว้ให้รับชมแล้วกันเนาะ เอาล่ะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
寒月凌空，点梦裂心，尽闻人间百相。知晓何为噩梦？灵魂清然，灵魂清然。梦魇与你死穴。
欢迎贵客们光临夜游会所，各位守夜人。不过是又一次等待重生。